พี่น้องเอ้ยเดินหนาไม่ได้เดี๋ยวจะหมุนได้พี่น้อง วันนี้เรามาไกลนิดนึง เรามาจากฝั่ง สายธารน้ำฝั่งกระโน้นขึ้นไปเด้อพี่น้อง อันนี้เราก็จะมาฝั่งทางนี้ มาปั่นจักรยานมาทางนี้ พี่น้อง ก็จะมาเดินดูแถวนี้มั่งว่าจะมีเห็ดไหม แต่ว่ามีเสียงคน มาแล้วเราต้องเอาจักรยานหลบเผื่อมีจักรยานมา ก็ต้องหลบจักรยานเขาเด้พี่น้อง ไม่รู้ว่าเขาจะไปเส้นไหน อาจจะข้ามฟากไปฝั่งทางโน้นก็ได้ ได้ยินเสียงแว่วแวว สงสัยอยู่ฝั่งทางโน้นเนี่ยพี่น้อง จะพามาดูน้ำไหล ฝนตกน้ำมันก็มีนะพอไหลอยู่พี่น้อง เสียงจากธรรมชาติ มามาจ้า มามาจ้า เห็ดอะไร เห็ดกินได้ทั้งกินบ่ได้ทั้งเห็ดตายเบื่อ ก็มาดูเฉยๆว่าเห็ดอะไร เห็ดอะไร เห็ดอะไร สวัสดีจ้าหนึ่งไลค์นะคะหนึ่งไลค์ เข้าป่าเหมือนเดิมจ้ะ แต่ ไม่ค่อยมีเห็ดที่กินได้พี่น้อง มันฝนมันตกมันชุ่มชื่นอยู่ได้พี่น้องเห็ดคือบ่ออกบ่เข้าใจคือกัน ธรรมดามันจะออกแล้วเด้เห็ดนี่มันถึงหนามันแล้ว มีแต่เห็ดกินบ่ได้เต็ม หนึ่งท่านใครเนาะมากดไลค์ให้เนี่ย อ้าวได้ยินเสียงเจ้าเจ้าไปไหนกันแล้วเนี่ย ทั้งเห็ดได้ทั้งเห็ดบ่ได้ เห็ดอิหยังใส่เท้าเลยนะพี่น้อง ไม่ได้ใช้มือด้วยเห็ดอันนี้หลายๆพี่น้องกินบ่ได้ จะได้หรือบ่ได้ก็บ่ฮู้แหละแต่ว่าบอกว่ากิน ข่อยบ่กินข่อยบ่กิน คุณยุพินสวัสดีค่ะ นี่ทั้งกินได้ทั้งกินบ่ได้ <laughs> ไม่ทั้งรอซื่อๆแหล้วบ่มีเห็ดดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> คันมีก็บ่ทันเขาแหละ <laughs> มาสวย มาเที่ยงแล้ว ถังมาเข้าป่าออกกำลังกาย ย่างออกกำลังกายพี่น้องปั่นจักรยานออกกำลังกาย ขอบคุณนะคะ คุณยุพิน ขอบคุณค่ะ เอาประแจไหมเนาะ อยู่สวีเดนน่ะเห็ดเยอะนะ สวีเดนน่ะเห็ดเยอะ นี่นะไม่ค่อยมีเห็ด แล้วมันก็มีมันก็ไกลไง <laughs> มันไกลมันไปไม่ได้หรอกพี่น้อง เราก็มาแถวแถวใกล้ๆบ้านนี่แหละ มีก็ได้กิน ไม่มีก็ไม่ได้กิน <laughs> พอได้กินก็โอเคแล้วล่ะ ก็มีแต่ทางเขาปั่นจักรยานทางเขาเดินเที่ยวแถวนี้ จอดจักรยานไว้ ปั่นจักรยานมาออกกำลังกายไปในตัว ตามคลองน้ำมา เห็ดหลายปีแล้วล่ะ มันไม่ค่อยออกอ่ะ ไม่รู้มันเป็นอะไร ร่มรื่น ร่มรื่นดีจัง เดินกลับไปหารถ มาก็ตามคลองนี่แหละ ตามคลอง เก็บมาให้เต็มบ้าน โอ้ดีเนาะ สวีเดนของเห็ดหลายอยู่แล้วแหละ อันนี้ที่จริงอยู่นี่ก็หลายแหละ แต่ว่าหันเฮาบ่ได้ไปป่าที่มันมีไงพี่น้อง มาป่าใกล้ๆบ้าน ป่าใกล้ๆบ้านก็คนก็หลายหลาย คันมันออกก็บ่ทันเขาแหละ บ่ทันเขาแหละ คนเยอะกว่าเห็ด โอ้ เขาไปฟังทางปุ่นเสียงเด็กน้อย สมพ่อว่าอุตส่าห์หลบจักรยานให้ <laughs> หลบจักรยานให้ นี่ไปทางอื่น เฮ็ดกินก็บ่เป็น ก็เฮ็ดแบบอาหารบ้านเฮานั่นแหละ เอามาผัดก็ได้ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งเฮาเอามาได้หลายอย่างคือกัน ผัด ก้อย ลาบ <laughs> ได้เบิด เฮาเอามาดัดแปลง เพราะมันเป็นของกินได้เนาะ เฮาก็มาเฮ็ดดัดแปลงเอา ต้มแกง หั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็ผัดก็แซ่บอยู่ เห็ดเผิ้งหวานน่ะ คันมันมีน่ะ ผัดให้ แต่ว่าอยู่นี่เขาบ่กินนำดอก กินคนเดียว เขาบ่กล้ากินเนาะ ฮากไม้งามๆ เขาบ่กล้ากินนำดอก เก็บไปเขาก็บ่กินนำ กินอยู่คนเดียวนี่แหละ มาเบิ่งฮากไม้คืองามแท้ <laughs> ฮากไม้งามขนาดเลย น้ำเซาะมัน ผ่านโอ้ขอนต้นไม้มันล่มพาดทางไว้เป็นขอนนะแต่สิเห็น คุณ ได้เลยนะ เด็กหน่อยเวลาเขาย่างเที่ยวเขาสอบย่างฟังทางพุ่นแหละ ธารน้ำไหล แดดส่องแดดส่อง แดดส่องก็เหลี่ยมตา มาจักรยานไงเอาจักรยานปั่นมา จ้ะ ก็เลยมาถ่ายสักหน่อยถ่ายสักหน่อยคุณมาลี่สวัสดีค่ะ มามามาเข้าป่า เข้าป่าตีนะเน็ตไม่หลุด <laughs> ถ่ายไลฟ์อยู่บ้านน่ะหลุดไวเหลือเกิน <laughs> ปั่นจักรยานไปด้วยเด้อคอนแคนหน่อยก็อย่าว่ากันเด้อ ไปตามคลองนี่แหละจ้ะ ไปตามคลองน้ำนี่แหละ ร่มรื่นเย็นเย็น แต่ถ้าปั่นกลับบ้านน่ะร้อนนะ <laughs> แต่อยู่ในป่านี่มันร่มรื่นมันเย็นไงพี่น้อง เอาคุณมาลีไม่มีแจเหรอ เข้าป่าก็เลย ขึ้นไลฟ์ดู ไม่ค่อยได้ไลฟ์แหละ เรื่องของเรื่องอะ ไลฟ์ทีนึงก็ หยุดไปหลายวันหยุดไลฟ์นะหยุดไลฟ์ <laughs> ขี้เกียจ เกียจ ก็หยุดไลฟ์ไปหลายวัน ฮะหน้าบ้านหลังบ้าน ก็ออกเต็มค่ะมีแต่เห็ดน้องหมาน้องแมว ไอ้ย่างเล่นเฮ็ดหยังล่ะเฮ็ดหยังล่ะ เฮ็ดได้เห็ดนางรมพอเห็ดนางรมมาต่อขอนหนึ่งแต่มันยังน้อยมันเอาบ่ได้มันยังเพาะพอไปยี่นี่ฝนมันตกหมู่บ้านเนี่ยโอ้ย <laughs> ปั่นจักรยาน เข็นจักรยานข้างเดียวเป็นจังซี่แหละพี่น้อง สิพาย่าง โอ้ย เข็นจักรยานเข็น ทางมีหลายทางเลยพี่น้องไปบ่อึดบ่อยากแต่ทางสิไปเด้จักสิไปทางใด ไปทางคลองน้ำนี่แหละ มีตั้งแต่ขอนไม้หาเห็ดก็บ่พ้อก็ยังว่า หาเห็ดก็ไม่เจอคลองน้ำก็สั่นสะเทือนหน่อยเด้อพี่น้อง สั่นสะเทือนหน่อย ขออภัยด้วย ตาลายเด้อพี่น้อง จูงจักรยานเนาะ เออ เอาไป ย้ายที่ไง <laughs> คุณผัดไทยสวัสดีค่ะ โอ้ย จูงจักรยาน โอ้ยเมื่อย เอาสิพักๆอยู่ตรงนี้แหละบัดนี้ พุ่น มันสะเทือน ร่มรื่นเนี่ยมันร่มรื่น ถ้าเป็นเห็ดไอ้นั่นมันก็เท่าแล้วป่าตรงเนี้ย เห็ดผึ้งนางพญา แต่ชอบกินนะเห็ดผึ้งอ่ะ เห็ดผึ้งไอ้นั่นน่ะ แม่มดน่ะ อร่อยนะ มาดูคลองน้ำนี่ คลองน้ำยาว ฝั่งกระโน้นก็เลยตรงโน้นไปก็เป็นถนนใหญ่พี่น้อง ถนนใหญ่กับถนนรถไฟติดติดกัน ถนนมอเตอร์เวย์ ต้นไม้บรรยากาศเริ่มโตแล้วไง ต้นไม้เริ่มโตแล้ว แถวนี้ เห็ดก็เริ่มจาง <laughs> ต้นไม้เริ่มโต เห็ดก็เริ่มจาง คุณกรีด ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ พามาเที่ยวป่าวันนี้ ขอบคุณนะคะ เอามา คุณมาลีให้ประแจไปแล้วเนาะ คุณกฤษ คุณกฤษให้ประแจก่อน คลองน้ำ เด็กก็จะชอบมาปีนเด้แถวนี้ เด็กนักเรียนมั่ง เด็กมากับพ่อกับแม่มั่ง มาเที่ยวป่ากันวันหยุด เที่ยวจนแป๋นเบิดละพี่น้องเนี่ย ทางบ่อนย่างเขา <laughs> บ่อนย่างเขาแป๋นเบิดแล้ว นั่นเสียงเด็ก เจ้าเจ้าน่ะ น้ำตกไม่มีปลาเด้พี่น้อง บ่เห็นโตปลาจักโต น้ำใสใส น้ำไม่ลึกนะ น้ำนิดเดียว แต่มันใสอะ มันก็มีตลอด แต่ว่าหันบ่หลาย หันบ่เต็ม มีตลอดแต่ไม่เต็ม ขอบคุณนะคะ คุณมาลี ขอบคุณค่ะ กี่โมงแล้วเนี่ย เที่ยง 41 เที่ยง 41 เรามาก็สายแล้วนี่ <laughs> มาหาเห็ดสายๆ ไม่เหลืออะไรหรอก <laughs> แต่เห็ดผีเบี้ยเนี่ย กินบ่ได้ กินบ่ได้ เห็ดดำๆ เนี่ย ใช้เท้าเลย ขออภัย พาชมบรรยากาศในป่าเฉยๆ ล่ะพี่น้องจ๋า บรรยากาศดีๆ ร่มรื่น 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 ได้ยินแต่เสียงหาเด็กไม่เจอ หาคนไม่เจอ เจ้าเจ้าเจ้า ขอบคุณนะคะ เราซุงหรือเปล่า โอ้โผดไป อีหลีทำพอมันดิ่น น้ำใสไหลละลิน เห็นอ๋อเขาอยู่ในคลองพุ่นน่ะเขาอยู่ในคลอง ใส่ชุดเล่นน้ำอย่างดี พุ่น เห็นแวบๆมากับพ่อแม่เขาก็บ่เป็นหยังดอก อยู่ฝั่งกันโน้น เออ love ซีบอกเออขอบคุณนะคะ โอ้ยเมื่อกี้นี่ลมบนมาลืมบอกให้กดไลค์กด Subscribe <laughs> ที่จริงแถวนี้แต่เมื่อก่อนนี้มาในเห็ดผึ้งหวานเนี่ยออกนะตามริมเนี่ย ไม่รู้มันหายไปไหนหมดนะพี่น้อง สมัยก่อนนี้เห็ดมันเยอะ แถวนี้ก็ มาทีไรก็ได้เต็มตะกร้านะสมัยนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วหลายปีมาแล้วเนี่ย มันไม่มี มันมีหรือว่ามันเราไม่ทันเขาก็ไม่รู้ละคนก็เริ่มกินกันเยอะ มากับยายจ๋า เด็ก ยายจ๋าพามาเที่ยว <laughs> โบกมือให้ <laughs> เด็กน้อยมักน้ำคือว่ามัก ย่างเลาะย่างเที่ยวเด็กน้อยแถวนี้ ย่างเลาะน้ำปลาพี่น้องอ่ะเขาคุยกับใครเนี่ย <laughs> ปลาเป็นตาย่านบ่ย่านเด้พี่น้อง ปลาย่านแป้นเออเติด <laughs> ปลาเขาย่างเที่ยวกันเด้ ปลาไปจากหมู่บ้านไง ปลาเขาย่างเลาะย่างเที่ยว เป็นกลุ่มมา คุณน่ะ เขาย่างเที่ยวกันเห็นแบบอื้นไว้เห็นไก่แล้วเด็กน้อย เด็กน้อยสามคนกับตากับยายเพิ่น ว่าพ่อแม่กับบ่แม่น ตายายตายาย ตายายพาหลานมาเที่ยว มีทางรอบเบิดเลยพี่น้องแถวนี้บ่ได้ย้านในข้างบนน่ะก็เป็นทางเบิดทางชินแล้วคือบ้านแหละเนาะ <laughs> พี่จีสวัสดีค่ะ เป็นตาย้านเพิ่นว่าปลาแปนเอิดเติด <laughs> ปลาแปนเอิดเติดเด้คุณผัดไทย <laughs> แปนเอิดเติดเลยเด้นี่ <laughs> คุณมีแต่ห้อยอัน เขาย่างเลาะกัน ห้อยเขาย่างเลาะเขาย่างห้อยเขาปีนกันเนี่ย ปลานี่พาคนมักเที่ยวเพราะว่าไปตรงนั้นกับไปตรงที่เด็กน้อยมาน่ะก็เป็นอัน เอิ้นหยังเป็นหยังก็ เป็นบ้าน เป็นบ้านคน เอาเลย น่าจะได้ 15 นาที <laughs> โอ้ยเนาะ คุณน่ะเห็ดออกอยู่กลางน้ำเห็ดนางรม เห็ดนางรมอยู่ขอนน้ำ นี่ เห็ดนางรมออก บ่ได้ใส่รองเท้าเอ้ยเห็ดอันมันบ่หลาย นิดเดียว ไปพ้อขอนหนึ่งหลายอยู่หลายอยู่มันหันยังน้อยมันฮอดแต่ปิงี้ขึ้น ก็ได้มาหน่อยนึง เอาแต่ดอกที่มันพอได้แกงเอามาแกงแกงใส่หน่อไม้ เห็ดเผิ่งบ่ได้เลย เด็กน้อยย่างเที่ยวมาฮอดเฮาแล้ว สามเด็ก ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ พี่จีเอาพี่จีกุญแจไม่มีกุญแจหายพี่จี ไม่ได้ไลฟ์นานกุญแจหายใช่ไหม <laughs> ทัดดาวใครเนาะทัดดาวฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะท่านมาใหม่แล้วก็ พิมพ์ใต้คลิปให้ด้วยนะจะได้ตามถูกเนาะถ้าใครมีช่องเนาะ ไม่งั้นลงไลฟ์แล้วบางทีพิมพ์แล้วมันหาไม่เจอก็มีนะ ทัดดาวคือคุณพี่จีดา ทัดดาวนะคะใครเนาะทัดดาวนี่เนาะ ช่วย ปลด บล็อกฉันด้วยในช่องท่านไม่ได้บล็อกนะเพิ่งมา ไม่ได้บล็อกจ้า ไม่ได้บล็อกใครเลย น้องธันวาหวัดดีจ้า หรือว่าคุณจิลาเนาะ หลานคุณจิลาเนาะน้องธันวา ขอบคุณนะคะเสียงรถไฟ มืด มันมืดเด้อมันแสงมันบ่ลงมาถึงเนาะเพราะว่า ต้นไม้ใหญ่ <laughs> หามุมแสงบ่ได้พี่น้องมืด อ้าวเด็กน้อยไปไสแล้วบัดนี้เอาพุ่น ช่วยปลดบล็อกฉันด้วยในของท่าน ไม่ได้บล็อกไม่ได้บล็อกค่ะ ไม่ได้บล็อกใครเลย เพราะเราไม่มีอะไรที่จะต้องบล็อกใครเลยพี่น้องเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะแต่ท่านใดมีธุระ ก็ไปทำได้นะคะพี่น้องจ้า เก็บเห็ดเหรอจ้าคุณลุย ไม่มีเห็ด ไม่มีเห็ด เห็ดไม่มี มาเดินเที่ยว <laughs> ปั่นจักรยานออกกำลังกาย ได้เห็ดน้อยๆเนี่ย นางโลมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย <laughs> โอ้ย ได้พอไปแกงใส่กับหน่อไม้พี่น้อง แกงหนึ่งกินคนเดียวนั่นแหละ เพราะว่าบ่มีผู้ใดกินนำดอกอยู่บ้านน่ะ กินยากกินเย็นได้กิน เพิ่นบ่ค่อยกินกันเด้ซุมื้อนี้ บ่กินเลยแหละ มันบ่แม่นบ่ค่อยกิน บ่กินเลยแหละ ถ้ากินก็กินเห็ดซูเปอร์มาร์เก็ตเด้อ เห็ดอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตกินอยู่ แต่ว่าให้มาเก็บไปเฮ็ดให้กินนี่บ่กิน บ่กิน <laughs> เฮ้ย กินยากกินเย็น แต่ว่าเขาก็เฮ็ดของเขานั่นแหละว่า คุณจีดาภา โปรดบล็อกฉันในช่องคุณ ทัดดาวนี่ใครน้อ ใครเนาะ ใครเนาะ ขอบคุณนะคะ เออ ไปตั้งนานแล้วยังไม่ถึงเท่าไหร่ ยังไปไม่ถึงไหนเลยเรา ขอบคุณนะคะ ดูของนะ เห็นไหม แดดส่องเข้ามาแล้ว เออ <laughs> ต้นไม้มันใหญ่ แดดมันไม่ค่อยมี ลายไหม ลายไหม เป็นลายลายไหม ชัดไหม ชัดบ่พี่น้อง รักทุกๆท่านค่ะ บอกฉันจะไปสนับสนุนนะ บอกขอบคุณนะคะ คุณทัดดาว พิมพ์ไว้ก็ได้ เพราะจะได้รู้ว่า จะได้ตามถูกเนาะ พิมพ์ไว้ใต้คลิปนะเนาะ เพราะว่าพิมพ์ตรงนี้ลงแล้วก็หาไม่เจอนะ <laughs> ว่าเรามีเครื่องเดียวไง ฝนตก น้องลูอิสจ๋าไม่ได้ยินเสียงนะคะ เสียงฝนตกหนักมากค่ะ เมื่อวานนี้ตก เมื่อวานนี้ก็ตกทั้งเช้า ตั้งแต่ช่วงเช้าๆตื่นมาจะไปทำงานนะ ฝนตก ยันเย็นน่ะ ยันเย็น เปียกฝนไปแล้วก็เปียกฝนกลับ ไม่เปียกหรอก เพราะว่าเราใส่เสื้อกันฝน ขับมอเตอร์ไซค์ไง ขับมอเตอร์ไซค์ไปแป๊บๆ กี่นาทีถึงอะ มันไม่ไกลมาก วันนี้ก็ปั่นจักรยาน จักรยานก็ปั่นไปถึงนะ แต่ว่าขี้เกียจ ขับมอเตอร์ไซค์ดีกว่า ไปถึงที่ทำงานนั่นแหละ ขอบคุณนะคะ อีก4 นาทีก็จะลงแล้วนะ อีก4 นาทีก็จะลงแล้วค่ะ โอ้ย ขึ้นพอไอ้นั่น พอเปิดการมองเห็น ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณคุณยุพินมากนะคะ แล้วก็คุณผัดไทยเนาะ คุณมาลีนะก็คุณทัดดาว แล้วก็คุณพี่จินะคะพี่จิแล้วก็น้องธันวานะคะ หรือว่าคุณช่องคุณจิลานะจิรพรหรือจิลาเนี่ยขอบคุณนะคะ แต่อีก3 นาทีก็จะลง ก็จะได้ปั่นไปทางนี้ออกถนน ออกถนน ถนนก็ใหญ่อันแหละ แต่ว่ามันไม่ใช่ถนนมอเตอร์เวย์มอเตอร์เวย์ก็นี่หลังเนินนี่ไปเนี่ยจะมอเตอร์เวย์แล้วก็ถนนรถไฟ จะได้ยินเสียงรถวิ่งวิ่งไปทางนี้ ออกไปถนนนี้ก็จะเป็นถนนผ่านบ้านไงผ่านหมู่บ้านเรา ไม่ไกล ก่อนที่จะผ่านหมู่บ้านเราก็ต้องผ่านหมู่บ้านคนอื่นก่อน <laughs> ไปทางนี้ก็จะมีแต่หมู่บ้านนะพี่น้องถนนที่ออกไปนี่ก็จะเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านยาวเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ อีก2 นาทีเตรียมยกมือได้เลยนะคะ ทุกท่านจ๋าพอได้แกงอยู่แกงหนึ่งนั่นแหละ แกงหม้อหม้อน้อยๆกินคนเดียว เห็ดขอน เห็ดขอนก็ไม่ค่อยขึ้น เห็ดนางรมนั่นแหละ เห็ดขอนบ้านเราไม่มีหรอก แต่ว่าเห็ดนางรมนั่นแหละก็เรียกเห็ดขอนเนาะป่านี้เห็ดผึ้งแดงอะเห็ดผึ้งขาแดงอะเยอะ แต่ว่าเรามาช้าไปมันออกก่อน มันจะออกก่อนใครคนเลยนะเห็ดผึ้งหัวแดงหัวดำอ่ะ ขาแดงหัวดำอ่ะ ดอกเล็กอ่ะ แกงอร่อยมากเลยหอมหอมเก็บใหม่ๆนะ เก็บใหม่ๆเลยแกงหอม ดอกละคำละคำไปเลย อร่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาปั่นจักรยานก่อนเอาจักรยานเข็นไปแล้วก็จะลงแล้วนะพี่น้องจ๋าขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลย มันร่มรื่นดีไง มันเย็นเย็นจนหนาวเลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวปั่นออกไปเนี่ยไปบ้านนี่มันก็จะร้อนแล้วพี่น้อง <laughs> เย็นยันหนาวเลย <laughs> ปะปะพาเดินซกซักโซเซไปนั่นนะขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่จีค่ะ รากไม้น้ำมันเซาะพี่น้องฝนตกมาน้ำมันเซาะลงก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เห็ดอะไร เห็ดอะไรก็ไม่เก็บหรอกเพราะมันเป็นเห็ดที่กินไม่ได้ ฝนฟ้าฝนมันไม่ค่อยดีปีนี้น่ะฝนมันแรง มันก็ไม่แรงนะพูดถึงอะแต่ว่ามันลงไม่ถึงดินน่ะ ฝนมันลงไม่ถึงดินเพราะว่าต้นไม้มันใหญ่ เห็นไหม เป็นปืดเป็นปืด ต้นไม้มันใหญ่ไป ก็เลยลงไม่ถึง มีแต่เห็ดครกอะเยอะดอกใหญ่ๆอยู่ใต้ดินน่ะ <laughs> แต่ไม่กินนะพี่น้องไม่เคยกิน มีบางท่านบอกกินได้นะแต่เราไม่กินเนาะเพราะว่าเราไม่เห็ดวันนั้นที่ถ่ายไปเขาก็บอกกินได้ด้วยพี่น้อง พี่กูเขาบอกกินได้เป็นเห็ดแม่ไก่ แต่ต้องกินช่วงอ่อนๆมันอร่อยเขาบอก แต่เราก็ไม่กล้ากิน ดูขาวๆนะเวลาไปต้มแล้วมันจะดำได้เห็นช่องอื่นเขาทำเนาะทำกินกัน เราก็ยังไม่กล้ากินอยู่ดีแหละพี่น้องไม่แน่ใจเนาะ คุณเบิ้ม สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะโอ้ยนี่ไงมีคนมาเดิน <laughs> หาเห็ดหรือเปล่า เรารู้จักไหม ส่วนมากจะเป็นคนที่รู้จักกันไงเดินในป่านี่พี่น้อง เป็นคนที่ อยู่โรงเรียนเนาะเด็กเพราะว่าเด็กลูกสมัยก่อนนี่ลูกเราไปโรงเรียน แล้วก็ จะเป็นพวกครูพวกอะไรเงี้ย เสียงเด็ก เห็นเห็ดดอกหนึ่ง ดอกเบ้อเร่อเลย หาย <laughs> นี่พี่น้อง เท่าแล้วมั้งเนี่ย มันจะเท่าแล้วคุณสุกายสวัสดีค่ะ เสียงเด็กพี่น้อง โอ้ยเท่าแล้วพี่น้อง <laughs> เสียงเด็ก เห็ดน้ำหมากเห็ดอะไรเห็ดนั่นแหละ มันเท่าเกินแกงแล้วพี่น้อง แต่สวยมากเลยนะ ไม่เอาเด้อพี่น้อง ถ้าเป็นเห็ดดอกแดงๆน่ะเราก็ไม่เอาด้วยเพราะว่าเราไม่ชอบทานนะ ขอบคุณนะคะคุณสุกายก็ไม่มีประแจแล้วเนี่ย อ้าวนี่มันเกินไปแล้วนี่ <laughs> กดผิดด้วยเนี่ย มันเลื่อนไงเมื่อกี้เนี่ยกลัวกดผิด ขอบคุณนะคะ เมื่อกี้นี่บอกอีก 5 นาทีใช่ไหม มันเกินแล้วนะเนี่ย ขอบคุณนะคะทุกท่านจ๋า เดี๋ยวก็จะได้เวลาลงแล้ว คนเยอะตรงนี้นะ คนเยอะพี่น้อง ว่ามันอยู่ใกล้บ้านคน โน่นน่ะ เดิน บายบายค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ <laughs> เขาดูเราโน่น เดินพาหมามาเดินเที่ยว บายบาย บายบาย พูดน่ะ เข็นลูกเข็นรถปะนะหว่องรถไอ้เนี่ยมาเต็มเลยพี่น้องจ๋า เด็กน้อย เดี๋ยวก่อนให้เบิ่งเด็กน้อยก่อนเด้อ จั่งค่อยลง <laughs> เพราะว่ามันเริ่มไอ้นั่นแล้วไง มันเริ่มช่วงเที่ยงขึ้นไปแล้วคนก็จะเริ่มมาเที่ยวกัน เพราะว่ามันเป็นเสาร์อาทิตย์ จะเริ่มเข้ามาเที่ยวกันในป่ากันแล้ว เต็มเลยโน่น มากับครอบครัว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณโอม คุณมาลี คุณยุพินนะคะ แล้วก็คุณสุกายนะคะ แล้วก็คุณผัดไทย คุณจิรพรนะคะ แล้วก็น้องธันวานะคะ ใครอีกเนาะ เอ่ยไม่หมดก็ขออภัยนะคะ พี่น้องจ๋า บายบาย ใช่ละ หาบ่อนลงบ่